สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เรามีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของการใช้โปรแกรม Photoshop พอสมควรนะครับ คราวนี้เราต้องเอาโปรแกรมที่เราเรียนมาแล้วเนี่ยมาใช้ให้เป็น การใช้ให้เป็นเนี่ย เราอาจจะเรียกว่าเราต้องมาสร้างอะไรขึ้นมาสักอย่างหนึ่ง ซึ่งเราเรียกว่าเป็นสื่อ หรือเราอาจจะเรียกว่าเป็นมีเดีย ยกตัวอย่างว่าผมมี Product อยู่ในมือ ผมจะทำให้เพื่อนๆซื้อของผม ผมอาจจะต้องมีสื่อในการที่จะนำเสนอว่า ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีคุณสมบัติอย่างไรนะครับ น่าใช้อย่างไร ราคาเหมาะสมกับการใช้งานอย่างไรนะฮะ ตรงนี้ถ้าเราสื่อออกมาเนี่ยเราจะแยกสื่อตรงนี้ออกเป็นสองประเภทนะครับ ประเภทแรกก็คือ สื่อสิ่งพิมพ์ ผมอาจจะมีโบรชัวร์สินค้าตัวนี้ออกไปใช่ไหมครับ แต่ณวันนี้เนี่ยการที่เราจะมีสื่อสิ่งพิมพ์เราใช้ต้นทุนค่อนข้างสูง และกระบวนการผลิตค่อนข้างจะซับซ้อน แต่เรามีโอกาสดีขึ้นมาว่าถ้าเป็นกลุ่มลูกค้านะที่ใช้จำนวนสื่อสิ่งพิมพ์ไม่มากเนี่ยตอนนี้เรามีระบบการพิมพ์ อาจจะเรียกว่าเป็น inkjet หรือเป็นเลเซอร์นี่ก็ตามนะครับ ซึ่งลดต้นทุนและขั้นตอนในการผลิต ดังนั้นเราจึงต้องรู้กระบวนการวิธีการในการสร้างมีเดียนี้ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นอย่างแรกนะครับที่ผมมองถึงเรื่องการใช้สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ อย่างที่สองการใช้สื่อของเรา เราอาจจะเรียกได้ว่าเป็นการใช้สื่อทางด้านออนไลน์ การใช้สื่อทางด้านออนไลน์ตอนนี้เนี่ยมันจะมีในพื้นที่ในการที่เราจะได้นำเสนอ อยู่หลายพื้นที่นะครับ ซึ่งเราจะเรียกตรงนั้นว่าเป็น traffic traffic ก็จะเหมือนกับการจราจรนะครับ ที่จะวิ่งขวักไขว่เข้าไปนะครับ สู่กลุ่มที่เป็นลูกค้าหรือเป็นผู้มุ่งหวังของเรา ถ้าเป็นกลุ่มลูกค้าที่อยู่ในกลุ่มสังคมหนึ่ง การนำเสนอก็จะมีรูปแบบและวิธีการนำเสนออย่างหนึ่งนะครับ ซึ่งในนี้เนี่ยผมอาจจะเน้นไปที่ Facebook ก่อนนะครับ แล้วก็จะค่อยๆทยอยแบ่งปันในสื่อที่จะใช้กับสื่อสังคมอื่นๆ ในภาคออนไลน์ต่อไปนะครับ เรามาเข้าสู่เนื้อหาเบื้องต้นของการสร้างสื่อก่อนนะครับ มาดูนะครับว่าวิธีการที่เราจะเรียนแล้วเนี่ยเป็นยังไงครับ เรียนแล้วต้องทำได้ เพราะฉะนั้นวิธีการที่จะผมจะแบ่งปันเนี่ยจะไม่ใช่เรื่องยากนะครับ จะให้ค่อยๆทำกันไปทีละขั้นนะครับ แต่ว่าพอเราเรียนแล้วพอเราทำได้ เราต้องใช้ให้เป็น ตรงนี้ต่างหากครับ เป็นหัวใจที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ ถ้าเราใช้ไม่เป็น ถึงแม้เราจะมีผลงานออกไปสวยนะครับ แล้วไม่มีระบบรองรับให้เข้าไปสู่การมีรายได้ อันนี้จะถือว่าเราใช้ไม่เป็น เท่ากับทำงานฟรีเลยนะครับ มาดูนะครับ เรียนให้ได้ผลงานแล้วก็ยกระดับผลงานของเราให้มีสไตล์ จากสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ สื่อสิ่งพิมพ์ที่เราควรจะมีสไตล์ ซึ่งเวลาที่เรามอบ business card หรือว่านามบัตร หรือโปสเตอร์ หรือแผ่นปลิวอะไรก็ตามเนี่ย เขาต้องมองออกเลยว่า องค์กรเราบริษัทเราหรือว่าตัวเราเนี่ย มีระดับนะนะครับ เป็นนักการค้าเป็นนักธุรกิจนะครับ ซึ่งมีความจริงจังและมีความเป็นมืออาชีพอยู่ในตัวแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นสื่อในรูปแบบของการขายต่างๆเนี่ยผมจะทยอยแบ่งปันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผ่นพับโบรชัวร์ต่างๆเนี่ยนะฮะจะมีไซส์มาตรฐาน จะมีวิธีการวาง layout ซึ่งมืออาชีพในการทำสิ่งพิมพ์ต้องรู้นะครับ เรื่องนี้ผมมีประสบการณ์พอที่จะแบ่งได้ และจริงๆแล้วเนี่ยสามารถจะแบ่งได้ในรายละเอียด นะไม่ว่าจะเป็นการทำงานในระบบการพิมพ์ที่ต้องใช้เพลสนะครับใช้ฟิล์มแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิมพ์ที่เป็น offset อันนี้ผมแบ่งปันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะแต่เชื่อว่าเพื่อนๆทั้งหลาย คงไม่ได้ใช้ตรงนี้จริงจังแต่ส่วนที่ผมแบ่งปันแล้วได้ใช้จริงจังน่าจะเป็นใช้ระบบการพิมพ์ที่เรียกว่าเป็น Inkjet นะครับตรงนั้นเดี๋ยวจะทยอยแบ่งปันแล้วเชื่อเลยครับว่าเพื่อนๆจะมีนามบัตรนะฮะที่สวยและประทับใจ สิ่งอื่นๆที่ผมยังไม่แบ่งปันมาในคราวเดียวเนี่ย ผมจะทยอยแบ่งปันมานะครับ คราวนี้เรามาดูอีกสื่อหนึ่งที่เรียกว่าเป็นสื่อออนไลน์นะครับ คอนเทนต์ใน Facebook เนี่ยเป็นเรื่องของการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีที่สุด นะครับเพราะว่าเป็นเครือข่ายสังคมออนไลน์ซึ่งฮอตมากนะครับแล้วผมเชื่อว่า วิธีการในการปรับปรุงเนี่ยของ Facebook เนี่ยสามารถที่จะ อยู่ในสังคมออนไลน์ได้อีกนานพอสมควรเลยนะครับอาจจะมี โซเชียลใหม่ๆเข้ามานะครับแต่เชื่อว่าความเหนียวแน่นของ Facebook จะอยู่กับเราอีกนานเพราะฉะนั้นต้องจริงจังกับคอนเทนต์ใน Facebook แล้วจริงจังกับการสร้างภาพลักษณ์ให้เกิดผลลัพธ์ทางธุรกิจ ส่วนเรื่องของการเขียนเว็บเพจผมมีวิธีการเขียนเว็บเพจนะครับถ้าเรามีพื้นฐานบ้างนะครับ ผมยืนยันว่าวิธีการเขียนเว็บเพจแบบนี้เนี่ยเราสามารถจะนำไปใช้สร้างผลลัพธ์ทางด้านรายได้ได้เร็วมาก แม้แต่เว็บฟอร์มนี้ก็เหมือนกันนะครับการสร้างเว็บฟอร์มจำนวนมากนะครับสำหรับคนที่เป็นผู้นำทีมนะฮะผมมีวิธีการให้เพื่อนๆมีวิธีการสร้างเว็บฟอร์มแล้วใส่โค้ด เอช ที เอ็ม แอล เอาไปใช้ได้อย่างง่ายเลยนะครับผม gen ระบบให้นะครับแล้วพวกเราจะคอยดูว่า ผลลัพธ์จากการที่มีคนกรอกเข้ามาเนี่ยฮะเราสามารถจะกระจายให้สู่ทีมงานเราได้โดยง่ายเลย คราวนี้มาดูเรื่องแบนเนอร์นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยถ้าเรามีการโพสต์ไปตามเว็บดังๆนะครับแบนเนอร์ยังเป็นตัวหนึ่งนะครับที่เกิดประโยชน์กับเรานะครับนอกจากลิงก์แล้วยังมีแบนเนอร์นะครับ แล้วการตกแต่งให้เว็บและบล็อก นะฮะเว็บและบล็อกเนี่ยเป็นเหมือนสถานที่ที่เขาจะมาเยี่ยมชมเราซึ่งถ้าเป็น เว็บที่มีสินค้านะครับอาจจะเรียกว่าเป็นหน้าร้าน เพราะฉะนั้นเว็บจะต้องสวยพอสมควรนะครับแต่ในกรณีที่เราใช้เว็บบล็อกหรือใช้บล็อกเกอร์นี่ก็ตามนะครับการแต่งเว็บนะครับเพื่อเป็น personal web จะส่งเสริมคุณค่าและภาพลักษณ์ของตัวเรานะครับและวิธีการที่เราจัด layout ในเว็บเป็นจะทำให้สามารถเราวางคอนเซปต์ในเรื่องการนำเสนอไม่ว่าจะเป็นบทความประกอบภาพหรือบทความประกอบภาพและวิดีโอตรงนี้เว็บของท่านจะสวยขึ้นนะครับคนดูจะดูสบายตาแล้วก็น่าติดตามมากขึ้นนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ เรายังมีการส่งเสริมภาพลักษณ์และผลงานของเราเนี่ยให้สวยอย่างมืออาชีพ ถ้าเพื่อนๆได้รู้เรื่องของการทำสไลด์นะครับใน PowerPoint นะครับให้เป็นวิดีโอเราจะรู้เลยว่า สไลด์วิดีโอจาก PowerPoint สามารถจะเอามาปรับเปลี่ยนนะครับความรู้สึกในการนำเสนอได้เยอะมากๆนะฮะนอกจากสไลด์จาก PowerPoint มาเป็นวิดีโอแล้วเนี่ยนะครับให้ดูการสร้างสไลด์โชว์ระดับเทพ ซึ่งเราใช้โปรแกรม ProShow นะครับเป็น ProShow ห้า ซึ่งจะโชว์ในการสร้างสไลด์ของเรา ตรงนี้เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู แต่ว่าการที่จะสร้างสไลด์โชว์ระดับเทพได้ เราต้องมีพื้นฐานในการแต่งสไลด์ก่อนนะครับ เพราะว่าตัวสไลด์โชว์เนี่ยจะมีส่วนประกอบหลักอยู่ สอง อย่าง ก็คือว่าการเปลี่ยนภาพ ซึ่งเราเรียกว่า transition นะครับ กับการเคลื่อนไหวภายในภาพ ตรงนี้เนี่ยการเคลื่อนไหวภายในภาพ อาจจะเรียกว่าเป็นแอนิเมชันก็ตามนะครับ ในนั้นโปรแกรมเขาช่วยเราจัดอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเรามีการจัดเพื่อที่จะมีวัตถุประสงค์บางอย่างในการนำเสนอ ซึ่งอาจจะเรียกว่าเป็นข้อความที่ค่อยๆเลื่อนให้คนเขาอ่าน อย่างเงี้ยนะครับ แม้เป็นวิดีโอคนก็ยังอ่าน เรื่องต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ก็จะมีการสอนอยู่แล้วนะครับ ใน ProShow Producer ห้า นะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของการทำสไลด์โชว์ระดับเทพ คราวนี้เรามาดูว่า e-magazine มันคืออะไร และทำไมเราจะต้องมาเรียนในเรื่องของการทำ e-magazine ด้วย e-magazine เนี่ยจะเป็นมีเดียอย่างหนึ่งนะครับ อย่างเช่นเราสามารถที่จะเขียนหนังสือ อาจจะเป็นแมกกาซีนสักเล่มหนึ่งที่เกี่ยวกับตัวเรา เกี่ยวกับผลงานเรา เกี่ยวกับทีมเรา เกี่ยวกับระบบของเรานะครับ หรือเกี่ยวกับความเป็นส่วนตัวของเรา แต่เราจะส่งลิงก์ตัวนี้ให้เพื่อนอ่านนะครับ ซึ่งบางครั้งเนี่ยบทความของเรามีประโยชน์ต่อสาธารณชน การที่เราส่งให้เพื่อนได้อ่านบทความพวกนี้ถือเป็นการช่วยเหลือสังคมนะครับ แต่การที่เราจะมีแมกกาซีนสักเล่มหนึ่งมันต้องสวยเขาถึงอยากจะอ่าน เราต้องจูงใจตรงนี้ เพราะฉะนั้นโปรแกรม Photoshop จะเข้ามาช่วยในการสร้างเพจต่างๆนะครับ หรือว่าอาจจะหรืออาจจะเรียกว่าเป็นหน้ากระดาษของเราเนี่ย ซึ่งมีการวาง layout ได้อย่างสวยงาม ตรงนี้ผมจะมีการแบ่งปัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการวาง layout นะครับ ไซส์ของหน้ากระดาษที่พอเหมาะนะครับ หรือแม้แต่จำนวนหน้ากระดาษต่อเรื่อง เราค่อยๆเรียนรู้ตรงนี้ไปนะครับ แล้วเราก็จะมีสิ่งพิมพ์นะครับ ซึ่งขึ้นไปอยู่บนโลกออนไลน์ คราวนี้มาดูเนื้อหานะครับ เล็กน้อยนะครับ ในส่วนที่เป็นคอนเทนต์นะครับ คอนเทนต์ที่เราจะเอาไว้โพสต์ใน Facebook มีอะไรบ้าง เหตุที่ผมนำมากล่าวตรงนี้เพราะว่าการที่เราจะมีเนื้อหานะครับ ประเภทเป็นข้อความบทความคำคม ถ้าเกิดว่าเราต้องการสร้างภาพลักษณ์จริงๆแล้วเนี่ย จะต้องมีเทคนิคเพิ่มเติมนะครับ ไม่ใช่เพียงแต่เราไปก๊อปของคนอื่นเข้ามาวาง แล้วคนจะจำได้ไม่เลยนะครับ อันนั้นเป็นสื่อทางความรู้สึก สื่อทางความคิด สื่อในสิ่งที่เราอยากให้เขาอ่าน แต่ไม่มีผลลัพธ์ทางด้านการตลาด เพราะฉะนั้นการจะมีผลลัพธ์ทางด้านการตลาด ให้ไปเรียนในเรื่องของ Facebook Marketing นะครับ ผมมีบรรยายอยู่แล้วนะในเรื่องนั้นเดี๋ยวพวกเราค่อยๆเปิดแล้วก็เรียนรู้เอานะครับ ส่วนในเรื่องของวิดีโอเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่าการใช้ Facebook แล้วมีวิดีโอเข้าไป มันจะเป็นก่อกำเนิดนะครับ จูงไปสู่การใช้ Facebook Marketing และ Video Marketing ควบคู่กันไปนะครับ ส่วนเรื่องข้อความเราได้ไปลิงก์ในเรื่องของ Relation Marketing เรื่องพวกนี้ผลลัพธ์ทางด้าน Marketing เป็นเรื่องสำคัญมากๆ เช่นเดียวกันครับ รูปภาพเนี่ยอาจจะมีรูปตลก อาจจะมีรูปในการที่จะสร้างภาพลักษณ์ให้เราดูเป็นคนสง่างามใดๆก็ตามนะครับ ภาพลักษณ์ต่างๆเหล่านี้ต้องมีการปั้นแต่งใส่เทคนิคพอสมควร เขาถึงจะเห็น เมื่อเขาเห็นเขาถึงจะจำ เมื่อเขาจำเขาจำในสิ่งที่ดี เพราะนั้นภาพลักษณ์เราจะออกมาเป็นภาพบวกเลย การส่งลิงก์ต่างๆ ตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับ แล้วถ้าพวกเราเดี๋ยวมีความเข้าใจในเรื่องลิงก์ที่ผมอธิบายอยู่ใน Facebook Marketing พวกเราจะรู้เลยว่าการส่งลิงก์เนี่ยเป็นเหมือนกับการปูถนนลาดยางอย่างดีเลย ให้เขาวิ่งมาหาเรานะครับ ปูถนนตรงนี้ปูที่ไหนครับ ใน traffic นะครับ ซึ่งอยู่ใน Social Marketing ทั้งนั้นเลย เดี๋ยวเราค่อยเรียนตรงนั้นนะครับ เราจะมีถนนที่เขาสามารถจะวิ่งมาหาเราได้โดยสะดวก เห็นไหมครับว่าเรื่องต่างๆที่ผมนำมาพูดเนี่ยทุกอย่างนะครับ จะต้องมีการยกระดับขึ้นมา แล้วใส่ Marketing เข้าไป การใส่ Marketing เข้าไป ต้องใส่ความน่าสนใจและจูงใจเข้าไปนะฮะ ส่วนในเรื่องของการที่เราจะทำ Social Marketing หรือว่าในการที่เราจะปรับนะฮะให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีใน Facebook ผมมีคำแนะนำอย่างนี้ครับ ให้เราเริ่มกันที่ตรงโปรไฟล์ก่อนนะครับ ตรงโปรไฟล์เนี่ยให้แยกออกไปก่อนนะครับว่า cover หรือว่าปกของโปรไฟล์กับปกของแฟนเพจก่อนนะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วใช้หลักเดียวกันนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้ให้ดูในส่วนที่เป็นโปรไฟล์ก่อนนะครับ ส่วนที่เป็นโปรไฟล์คืออะไร คือส่วนที่เราเนี่ยโพสต์ Facebook ปกติอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับการค้า แต่เราต้องแทรก marketing เข้าไป ตรงนี้จะเห็นนะครับว่าผมเองเนี่ยทำภาพตัวอย่างนี้ขึ้นมา โปรไฟล์ผมเป็นแบบนี้ คือรูปประจำตัวเป็นแบบนี้ แล้วก็ในหน้าของปกเนี่ยผมมีคำบางคำนะครับ ที่อธิบายความเป็นตัวตนของผม ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ คราวนี้พอผมเริ่มมีรูปประจำตัว ผมก็ต้องเลือกแล้วว่ารูปประจำตัวผมควรจะเป็นรูปผมนะครับ หรือควรที่จะเป็นโลโก้ เพราะฉะนั้นตอนที่เราเองเนี่ยไม่ได้ทำปกที่เป็นแฟนเพจนะครับ เราควรจะใช้รูปประจำตัวซึ่งเป็นตัวเรา เพราะมันเป็นการสื่ออย่างความเป็นส่วนตัว ไซส์ต่างๆมีตามนี้นะครับ เราลอง pause แล้วก็หรือว่า print screen นะครับ หรือจดก็ได้นะครับ ไซส์ต่างๆเหล่านี้ไว้ก่อนนะครับ พอเราเข้าไปเรียนในทางลัด Photoshop นะครับ เราจะรู้วิธีการในการสร้างเรื่องพวกนี้เลยนะฮะ ซึ่งผมจะไม่ต้องอธิบายในตอนนี้ แต่เรามาดูผลลัพธ์ในตอนนี้ว่า หลังจากที่เรารู้ว่าไซส์มันเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย เพราะฉะนั้นปกจะมีรูปร่างรูปทรงแบบนี้ ทำตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปเปลี่ยนปกนะครับ ปกจะต้องมีความหมายที่ดีในทางธุรกิจพอสมควรนะครับ แต่ไม่ใช่ใส่เรื่องธุรกิจเข้าไปนะ แต่มีความหมายว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่มีสาระทางธุรกิจนะครับ ไม่ต้องหนักนักนะครับ อย่าให้หนักธุรกิจนัก เพราะเขาจะมองออกว่าเราอาจจะเข้ามาทำประโยชน์ทางการค้าอะไรนะครับ ส่วนรูปของรูปประจำตัวเนี่ย ในโปรไฟล์ก็จะเป็นไซส์เนี่ยฮะ หนึ่งร้อยแปดสิบคูณหนึ่งร้อยแปดสิบ พิกเซล ซึ่งไม่มีอะไรซับซ้อน อย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะฮะว่าถ้าเราเรียนอยู่ในทางลัด Photoshop เราจะรู้เลยว่าทำเรื่องพวกนี้ง่าย ผมเอารูปนี้มาลงเนี่ยนะครับ จะเห็นว่าขนาดเนี่ย สี่ร้อยสี่คูณสี่ร้อยสี่ นะครับ แล้วทำไมจะต้องมีขอบสีขาว มันเป็นการทำให้เรา ทำภาพไม่ล้นนะครับ บางครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วเนี่ย เวลาเราโพสต์ไปแล้วเนี่ยนะครับ ในหน้าโปรไฟล์ของเราถ้ากลับเข้ามาดูจะเห็นว่าเรามีการเรียงภาพไว้ได้อย่างเรียบร้อยสวยงามนะครับ กับบางคนที่ไม่มีความรู้ภาพจะล้นบางทีเนี่ย นะฮะอาจจะเห็นแค่ค่อนภาพไม่เต็มภาพส่วนที่เหลือหายไป ซึ่งเป็นส่วนสาระสำคัญด้วยนะฮะอย่างนี้ผมพยายามให้พวกเราเห็นว่า ขนาดของโปรไฟล์นะครับ เป็นเพจที่ถ้าเกิดว่าเราทำไฮไลท์มัน เมื่อกี้เราไม่ได้ไฮไลท์มันก็จะมาในไซส์นั้นนะแต่ถ้าเรากดไฮไลท์นะครับ เพื่อนๆเข้าไปดูในในเพจหรือว่าในโปรไฟล์นะฮะเขาจะมีคำสั่งว่าคุณจะแก้ไขไหม คุณต้องการให้เป็นไฮไลท์ไหม ถ้าเป็นไฮไลท์ก็คือมีดาว ตรงนั้นพอคุณกดปุ๊บ ภาพมันจะยาว ถ้าเราไม่เตรียมภาพให้ถูกต้อง เราเอาภาพสั้นไปกดไฮไลท์ ผลลัพธ์ออกมาเนี่ยกลายเป็นทำลายหน้าเพจของเราไม่สวยเลยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเรื่องสั้นๆง่าย ๆนะครับ ค่อยๆดูไปนะครับ ค่อยๆสร้างสิ่งที่ผมอธิบายในส่วนของ Facebook ในเรื่องของการที่เราจะเข้าไปทำให้พื้นที่ใน Facebook ของเราโปรไฟล์ของเราเนี่ยสวยงามน่าชม เราดูกันแค่นี้ก่อนนะครับ